และนี่คือบรรยากาศบ้านสวนริมคลองที่พี่ไนท์ พัฒนาปรับปรุงให้เป็นที่พักผ่อนนะพักผ่อนตอนเย็นๆนะและ สิ่งพี่ไนท์ทำในแต่ละวันพี่ไนท์ก็ ทาครีมไข่มุกเพื่ออะไรเพื่อ ปกป้องผิวจากรังสี UV และทุกคนดู เหงื่อเต็มหน้าเลยครับนะบอกได้เลยว่าเหงื่อเต็มหน้าเลยครับ หน้าไม่เป็นคราบ ครีมไข่มุกพี่ดิวธีรพัฒน์ตัวนี้เลยตอบโจทย์มากเลยกันน้ำกันเหงื่อกันแดดปกป้องผิวจากรังสี UV ทาตอนเช้าแล้วพี่ไนท์ก็เริ่ม เคลียร์พื้นที่ เป็นไงครับทุกคน บรรยากาศร่มรื่นสวยงามและก็ดูแลปกป้องผิวจาก รังสี UV ครีมไข่มุกพี่ดิว นี่นะครับ เห็นไหมครับ คราบเหงื่อนะคราบเหงื่อ แล้ว ครีมไม่มากอง พี่นายขอซับหน้าหน่อย พี่นายทาไปรอบแล้วนะเดี๋ยวให้ทุกคนดูนะครับ ตัวเนื้อครีม แบบนี้เลยครับทุกคน ผิวของเราจะสว่างกระจ่างใสมีออร่า เห็นไหมครับแค่นี้เราก็ดูแลบำรุงผิวหน้าด้วย ครีมไข่มุกกระปุกนี้10 กรัมใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงและลูกค้าท่านใดสนใจก็กดจิ้มที่ตะกร้าใต้รูปโปรไฟล์ร้านวันไนท์ช็อปหรือร้านอุ๊ Shop ได้เลยนะครับขอบพระคุณที่สนับสนุนร้านวันไนท์ช็อป